ถ่ายให้ไหม
ก็เป็นผัด
อะค่ะ เชิญค่ะ เพชร
เอามาไปผู้ใดนะหยิบขึ้นมาผู้ละอัน มองกล้องมองกล้องมองกล้อง
มาแล้วค่ะมองกล้องนะคะ
มองกล้องหน่อยครับทุกคนอย่ามองแต่หน้ากัน
อ๋อ แฝดสามสุนเลยสู
ข้างด้านโน้นไหมถ่ายไปดูนะ
อ่ะมาครับ วันนี้เรามาที่อกุ้งเผา
อกุ้งเผาโคราชมากินข้าวเย็น
ไป วันนี้เรา มา แฮปปี้เบิร์ดเดย์
พี่แฝด
ดนตรีลอยน้ำ ไปไหน ดาดฟ้าไหม แล้วแต่ชอบนะครับ
ฮะ เอาคนน้อยๆเหรอ
เอาคนน้อย แล้วแต่ชอบ
เอาเป็นส่วนตัวเหรอตรงนั้นเหรอ
ดนตรีลอยน้ำ
ด้านข้างข้างหน้าค่ะ ไปพี่แฝดมา
ไปไหนโฟ
ไปหาที่นั่ง
โอเค ไป
มีอาหารให้ปลาเยอะเหรอ
นี่ไง ที่เดิมเนี่ย เย็นดีนะ เย็นดี
เหมือนที่เดิม
อ่ะเดินดูก่อนก็ได้ปะ เดินดูก่อนก็ได้ลูก หรือตรงนี้ก็ดีนะ เนาะ ตรงนี้ก็ดีนะ โอ้ เยอะแยะวันเนี้ย ที่นั่งอ่ะ
ไหน
ไปไหนแม่ โอ้ไป
เออหกพอดีเลย
เออโอเคไหม
นั่งเลยนั่งเลย
อ่ะ
ใครคนจ่ายนั่งหัวโต๊ะ
ได้ครับได้ครับ
<laughs>
ผมมานั่งหัวโต๊ะ
หกค่ะ
อ่ะนั่งนั่งนั่ง อืมสั่งอาหารเลยสั่งอาหารเลย
อาสั่งอาหารเลย
เออ
ให้เจ้าของวันเกิด
มันที่มัน
อยากกินอะไรจัดเลย
มันใส่มะพร้าวมา
วันนี้เรามา birthday เอ่อแฝดสามแฟนเพจนะครับ
แกงยังก็
โดยเจ้ามือคือน้องโฟนะครับน้องโฟเป็นเจ้ามือเนาะเลี้ยง
เจ้าฟู
วันเกิดพี่แฝดนะครับ ที่ออกกุ้งเผา บรรยากาศ
ไก่ขึ้นแล้ว
ฟังเพลง ชิวๆครับ
เออ เอาธรรมดาก็ไม่ต้องดูเอาธรรมดา แกงยังก็ เอออันปูอ่ะ
อ่ะโอเคชอบอะไรก็ตามสบายนะ
นี่เออสบี ใช่ไหนดีวะ ถ่ายวิดีโอดีกว่าวะ
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
หมึกกุ้ง ผัดผงกะหรี่ นี่ละโฟ
และอันนี้อ่ะไม่รู้ขนมปังเอาไม่ใช่ซาลาเปาออกไม่ใช่
ขนมปัง เออ น่าจะซาลาเปาเปล่า
พี่อยากกินซาลาเปา
เอาหยิบเลย
น่ะ นี่ไงไปแล้วหูงาน
นู่นอยู่นู่น
ไว้งี้ก็ได้ลูก ยาหน้ามันนั่นเลย
ไม่ไม่ปิดใส่ก็ได้แม่มัน
Day to you
เทียนอยู่ไหนฮึ อ๋อเทียนโอ้ยไอ้อะไรนะไฟ หรือว่าจะเอาป้าย ไฟจุดเลยลูก ไม่ไม่เอาตั้งไว้ข้างบนดีกว่า หรือว่าไงมันจุดได้ไหมเออตั้งตั้งอยู่ในนั้นแหละตั้งอยู่ใน
Happy birthday
ถ่ายให้ไหมคะ จะได้เข้ากล้องด้วย
ก็เป็นผัก Happy birthday
เชิญค่ะ
Happy birthday
เชิญ
Happy
เอามาไปกันแล้วนะหยิบขึ้นมาคนละอัน มองกล้องมองกล้องมองกล้อง
เอาละค่ะมองกล้องนะคะ
มองกล้องหน่อยครับทุกคนอย่ามองแต่หน้ากัน
อ๋อแฝดสามจั่งใดสู
เห็นทางด้านนู้นไหมถ่ายไปอยู่ด้าน
พี่สาวมาก อันนี้เป็นพ่อเหรอคะ
ค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
พ่อก็ยังหนุ่มมาก อุ้ยทำไมพวกหนูมีบุญจังเลย
โอ้
โอ้
ขอบคุณมากครับ
ยน่ารักมากเลยเหรอสวัสดีค่ะ โอ้เป็นตะออนซอนแท้บ้านแม่เพิ่นเอ่ยว่า บ้านอีสานบ้านแม่อยู่กาฬสินธุ์
จ้ะ
สี่ขั้นหามสามคนเสาจะพอดีมาก
อ๋อ
อ่า จะเป็นอะไรที่พอดีน่ะหนู
พอดี
จ้าสามก้อนเสาก็หมายถึงว่าสามก้อนนี้จะตั้งอยู่ตั้งมานึ่งนึ่งข้าวเหนียวได้อย่างเงี้ยค่ะ เพิ่นจะเพิ่นจะพูดกันอย่างนี้ อันนี้สวยงามมากโอ้
สามก้อนเช้า
ตามก่อน
จ้าสามก้อนเสาจ้าอันนี้สี่ขั้นหามสามก้อนเสาเพิ่นสิว่าจั่งซี้ค่ะ
แม่นครับ อื
อ่า
ม
อ่า โอ้ยน่ารักมากเลย
ขอบคุณมากครับ
เรียนหนังสือเก่งๆนะลูกนะ ให้เป็นคนดีลูกเออให้เป็นได้เจ้าคนนายคนน่ารักมาก มีแต่หล่อๆว้ายเป็นดาราแน่ๆเลยโตขึ้นมาเออเนาะ
สุขสันต์วันเกิดพี่แฝดนะครับ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อพี่แฝดเด้อ อ่าแม่อวยพรให้ลูกแน่
ครับ อ้าวให้เป็นคนดี คิดดีทำดีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ทั้งสามคนเลย
อ่ะน้องโฟดิน้องโฟดิน้องโฟอวยพรให้พี่แฝดหน่อย
ไปถึงหวยไป
น้องโฟ อวยพรให้พี่แฝดหน่อย อืมอวยพรในใจติ
อวยพรให้
อ่ะเป่าเค้ก อ่ะ กินข้าวลูกกินข้าวกินข้าวอ่า
อืมทำตามอ่ะ
จำไงได้วะ
เออลืมอ่ะ ข้าวหมูย่างธรรมดา ไว้ให้มันเข้ากับบรรยากาศกันมันก็ต้องแบบนี้ <laughs> ไปกินนั่งกินมันตำเลย
โอ้
อืม อันนี้เมนูน้องพัดบอลนะเนี่ยพัด
เมนูโปรด ส้มตำ
ปูปลาร้า
ปูปลาร้าเหรอเนี่ย
อกุ้งเผา
เมนูโปรดพี่แฝด เมนูโปรด
ดีนะวันนี้ไม่มีไข่เจียวเนี่ย
โอเค อ่ะ
อืมหอมอ่ะ
ครับผมนี่ค้างติดค้างนะครับ มันฮ้อนครับมันฮ้อน ของโปรดครับ
อืม
อืม
ฟินเนาะฟินหลาย
โอ้โห ครับมากินเอ็นกันทอดครับ ทอด กรอบๆครับกรอบๆนี่ครับซอสพริกซอสพริก
เออ เดี๋ยวพาไปกินปลาแดกบองเด้อ อ่ะเช็คบิลเช็คบิลครับ
เอาเช็คบิลนะคะ
ค่ะ ขอบัตรประชาชนลูกค้าที่เกิดวันนี้หน่อยนะคะ ถ้าตรงวันจะได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของอาหาร แต่ถ้าภายในเดือนได้ สิบเปอร์เซ็นต์ของอาหารค่ะ
อ๋ออ่ะโอเคโอเคโอเคบัตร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 สามคน
โอ้ยเอ้ยเราสามคน เออบัตรบัตรมีแล้วแมทมีแล้วเออ
บัตรให้บัตรหาเบิ้ง อืมอ่ะได้
ขอโทษนะคะ จะได้เขาให้โต๊ะละสิทธิ์ค่ะ
ตัวละสิทธิ์
ใช่ค่ะ ถ้าลูกค้าอยากได้
อ๋อ
ไม่ไม่สามคนสามคนก็คนละสิบห้า
สามสิทธิ์ ใช่ค่ะ
คนละสิบห้า
ก็สี่ห้าเปอร์เซ็นต์
เอา
สี่ห้าเปอร์เซ็นต์
เขาให้โต๊ะละสิทธิ์ค่ะ ถ้าลูกอยากลูกค้าอยากได้สามสิทธิ์ก็คือลูกค้าต้องมานั่งสามโต๊ะค่ะ
โอ้นั่งคนละโต๊ะ
เอออ่ะอ่ะนั่ง
นั่งคนละโต๊ะค่ะ
อ่ะไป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 นั่งไปนั่งไปนั่งไปนั่งคนละโต๊ะนั่งคนละโต๊ะเลย
ไปไปนั่ง อ๋อ
นั่งคนละโต๊ะเลย นั่งคนละโต๊ะเลยเออโอเคได้สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็สี่สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนาะ
ค่ะโต๊ะละสิบห้าเปอร์เซ็นต์ห้าสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ค่ะ
โอเคสุดยอดมากเลยครับ
เยี่ยม
โอ้ ให้อาหารปลาเหรอ อืม ปลาอะไรครู พิมพ์ปลายังพิมพ์
ปลาตะเพียนครับ
ปลาเด็กเพียนดิพัด
ปลาดุกครับปลาดุก
ภูมิปลายัง
ปลาสวายครับ
ฮะ
ปลาสวาย
ปลาสวาย มันมีหลายปลาแท้
ปลาสาด เอ็มลองเอาใส่อีกด้วยใส่อย่างไรมันโดดใส่มัน
โอ้